กราบนมัสการอาจารย์ครับผม
อ่าเชิญ
ขอเรียนถามด้วยความไม่รู้ครับ มนุษย์ของคนเราเนี่ยไม่รู้หลายอย่างแม้กระทั่งร่างกายของผมครับเราไม่รู้เราเข้าไปสัมผัส สิ่งนั้นมันก็คือโทษแก่เราอย่างมือผมเนี่ยครับเมื่อผมเปรียบเทียบหัวใจคนเราเนี่ย เราก็ไม่รู้หลายอย่างเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมก็ศรัทธาพระอาจารย์แล้วก็ฟังคำสอนของพระอาจารย์มาเรื่อยๆ ในฟัง YouTube วันนั้นก็ประทับใจ อยากจะกราบเรียนพระอาจารย์เทศน์ถามเรื่องลิงติดตังครับผมฟังใน YouTube ว่า เอาลิงตัวหนึ่งมันโง่มากมันเอาลิงไปมันเอามือมันไปจับตัง แล้วมันมันก็ติดอีก แล้วมือข้างหนึ่งไปจับมันก็ติดอีกเอาเท้าไปยันเราก็ติดอีกมันโมโหมากแล้วมันก็ป่าไปกัด มันก็ติดอีกแล้วก็ นายพรานมาก็ ห้อยเอามันไปเลยผมประทับใจคำพูดของอาจารย์เปรียบเปรยสิ่งนี้มาก มาในศรัทธาอยากจะฟังซ้ำครับ
นะ ก็เนี่ย ตัวตังเหนียวเนี่ยพระองค์ก็ตรัสเหมือนกามคุณห้านั่นเองเนาะ กามคุณห้ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเป็นตัวทำให้เราเราติดข้อง อยู่ในสิ่งเหล่านี้ออกมาไม่ได้ดังนั้นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเปรียบเหมือนตังเหนียว เอามือไปแตะก็ติดเอามือข้างหนึ่งแตะก็ติดเอาเท้าข้างหนึ่งยันจะเอาออกเท้าติดอีกเอาเท้าอีกข้างหนึ่งยันออกเท้าติดอีก โมโหเอาปากกัดปากติดอีก เสร็จเลย นะ นายพรานมาก็เอาฉมวกแทงหิ้วไปได้ตามปรารถนา นะ ทีนี้เราจะละสิ่งนี้ยังไงพระองค์ก็ให้ ก็แล้วแต่กำลังของบุคคลนะใครกำลังน้อยก็ค่อยๆละนันทิ ละนันทิไปทีละเล็กทีละน้อยเรื่อยๆ การที่จิตผูกกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินเนี่ย โยมรู้ตัวเมื่อไหร่ก็รีบวางรู้ตัวรีบวางรู้ตัวรีบวาง ตรงนี้เป็นการละความเพลินและเป็นการ ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติเอา กายคตาสติ มาแทรกแทน แทนอารมณ์อื่นๆไปเรื่อยๆให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น การหลุดพ้นจะเกิดขึ้นเอง ให้เราทราบว่าโยมเข้าใจ เข้าใจให้ดีถึงธรรมเพียงบทหนึ่ง ของพระศาสดา แล้วนำไปทำเรื่อยๆ ไม่ต้องไปกังวลว่าอันโน้นก็ยังไม่รู้อันนี้ก็ยังไม่รู้ไม่ต้อง รู้อันเดียวเข้าใจอันเดียว แล้วนำไปทำหลุดพ้นได้แล้วนี่คือความง่าย ความง่ายของคำของตถาคต ที่มีผลต่อการหลุดพ้น ด้วยการเข้าใจธรรมแม้เพียงบทเดียว นะ เป็นพหูสูตรได้แล้ว หลุดพ้นได้แล้วเพียงพอแล้ว แต่ถ้าเราจะแตกฉาน เพื่อให้ เป็นการพอตัวเพื่อผู้อื่น ก็ให้เราเสพคบพระสูตรให้มาก ฟังให้มากฟังให้บ่อย เพื่อเราจะตอบเข้าได้ด้วยบทพยัญชนะ ไม่งั้นเรารู้อยู่ในใจเนี่ย แต่พูดออกมาทางปากพูดไม่ได้ไม่รู้จะสื่อให้เขาเข้าใจยังไง สื่อไปแล้วพูดไปแล้วมันเป็นคำพูดเรามันก็มีรูรั่วช่องโหว่ เขาก็แย้งมาได้อีก มันก็เลยต้องใช้ คำของตถาคตซึ่งจะเป็นคำที่ ไม่มีรูรั่วช่องโหว่ เป๊ะ นะ แล้วคนฟังจะเข้าใจได้ เป็นการเรียกว่า ปราบ เสี้ยนหนามหรือปราบข้าศึกโดยธรรม โดยใช้คำพูดของ พระศาสดาที่ สมบูรณ์ด้วยอรรถะและพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง พระศาสดาจึงให้ภิกขุทั้งหลายเนี่ยนำคำของพระองค์นี่แหละ ที่สมบูรณ์ด้วยอรรถะสมบูรณ์ด้วยพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิงเนี่ยไปประกาศ และความเป็นหนึ่งเดียวกันจะเกิดขึ้นสังฆสามัคคีจะเกิดขึ้น เพราะเราแสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติว่าตถาคตบัญญัติแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติ ว่าตถาคตไม่ได้บัญญัติ แสดงสิ่งที่ตถาคตประพฤติมาว่าตถาคตประพฤติมา แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ประพฤติมาว่าพระองค์ไม่ได้ประพฤติมา คือเราแสดงอะไรตรงๆพระศาสดาบอกไว้กล่าวไว้ภาสิทธิ์ไว้ก็บอกว่าอันนี้พระองค์กล่าวไว้บอกไว้ภาสิทธิ์ไว้ อันไหนพระองค์ไม่ได้กล่าวไว้ไม่ได้บอกไว้ไม่ได้ภาสิทธิ์ไว้เราก็บอกตรงๆว่าอันนี้ไม่ได้กล่าวไว้ไม่ได้บอกไว้ไม่ได้ภาสิทธิ์ไว้ไม่ได้บัญญัติไว้อย่างนี้ อานิสงส์ของผู้ที่กระทำอย่างนี้พระองค์บอกว่าจะบันเทิงอยู่ใน สวรรค์หรือในเทวโลกเนี่ยตลอดกัปหนึ่ง และจะไม่พลาดธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะ ธรรมอันเกษมเกษมแปลว่าปราศจากโยคะคือเครื่องร้อยลัด ธรรมที่ปราศจากเครื่องร้อยลัดก็คืออมตะหรือนิพพานนั่นเอง ที่พระองค์บอกว่า ประตูนครแห่งความไม่ตายตถาคตได้เปิดโล่งไว้แล้ว เพื่อให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยเข้าถึงถิ่นอันเกษม กระแสแห่งมารผู้มีบาปตถาคตได้ปิดกั้นเสียแล้ว กำจัดเสียแล้ว ทำให้หมดพิษสงแล้ว บอกภิกขุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มากมูลด้วยปราโมทย์ ปรารถนาธรรมอันเกษมจากโยคะเถิดเห็นนะ งั้นเวลาโยมอ่านคำพระศาสดาเนี่ยคำพระศาสดาจะเชื่อมกัน เอ๊ะเอาเราอ่านพระสูตรนี้ธรรมอันเกษมจากโยคะคืออะไร อ่านไปเรื่อยๆ ถ้าอยากรู้อ่านไปเรื่อยๆเดี๋ยวเจออ๋อพระสูตรนี้บอก ธรรมอันเกษมจากโยคะ คืออมตะธรรม ประตูนครแห่งความไม่ตายนั่นเองซึ่งจะไป เชื่อมกับพระสูตรที่ตรัสบอกชื่อของโสดาบัน ชื่อของโสดาบันชื่อหนึ่งคือยืนอยู่จดประตูแห่งอมตะ ดังนั้นโสดาบันเป็นผู้ยืนอยู่จดประตูแห่งอมตะทางออกเข้าสู่ความไม่ตาย เราขณะนี้กำลังยืนอยู่บนสภาวะแห่งความตาย เกิดแก่ตาย หลุดประตูนี้ไปแล้ว ก้าวเข้าสู่อมตะคือความไม่ตาย และสภาวะนี้ก็เป็นสภาวะเดิมของพวกเราทุกคนอยู่แล้ว แต่พวกเรา ไม่รู้คือมีอวิชชาคือความไม่รู้ว่า ขันธ์ห้านั้นไม่ใช่ตัวเราของเรา เราเพลินเราพอใจกับขันธ์ห้า ละความเพลินละความพอใจในขันธ์ห้าได้เมื่อไหร่คือหลุดพ้น ไม่ต้องตายต่อไป การไม่ตายไม่ได้ขาดศูนย์ความคิดว่าขาดศูนย์ผิดอีก พระองค์จึงบอกมีการดำรงอยู่เป็นความคงที่เป็นสภาวะที่ไม่ตาย เป็นสภาวะหนึ่งที่มีสามคุณสมบัติคือเกิดไม่ปรากฏ เสื่อมไม่ปรากฏ เมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ บาลีใช้คำว่าณอุปาโทปัญญายติ ไม่ปรากฏมีการเกิดณวโยปัญญายติไม่ปรากฏมีการเสื่อมณทิตสะอัญญตตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่เนี่ยไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ นี่คือสภาวะเดิมของพวกเราทุกคนอยู่แล้ว ดังนั้นการได้นิพพานไม่ใช่ได้ของใหม่ไม่ใช่เป็นการได้อะไรขึ้นมา แต่เป็นการละวางสิ่งที่ยึดถือผิดๆออกไปจนหมด แล้ว ได้สภาวะเดิมกลับมากลับเข้าคืนเข้าสู่สภาวะเดิม ของตนเอง นะเป็นอย่างนี้นะ เหมือนกับเราถือของหนักเนี่ยก็คือทิ้งของหนักไปความเบามาเอง ไม่ใช่ได้หยิบอะไรขึ้นมาแบกขึ้นไปอีกไม่ใช่นะแต่วางสิ่งที่เราแบกลง นะความเบาได้มาเองและความเบามันซ่อนอยู่ในความหนักนั้นอยู่แล้วมีอยู่แล้วเป็นของมีอยู่แล้วของเดิมมีอยู่แล้ว นะ นี่ให้เข้าใจสภาวะเป็นอย่างนี้ พระองค์จึงบอกขันธ์ห้าเป็นของหนักนะ วางหมดแล้วก็จะ ได้สภาวะที่เป็นอมตะขึ้นมาเอง นะ